ครับสวัสดีครับ เรื่องเรือยาวนะครับ 3-2 ลงแล้วนะครับ 3-2 ลงแล้วเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศกัน ทีมนี้โค้ชเอ แสดงว่าไปหายใจกันวะ ถ้าไม่หายใจตาย <laughs> แซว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 พี่น้องเลย นะครับหยอกได้หยอกได้ นะ ก็มาเพื่อประเพณี นะครับให้มีสีสันหน่อย ไอ้ยาร้อยเว้ยไม่ธรรมดา ลำนี้ใครเนี่ย เรือสิอ๋อมานีมัจจาบ้านควรบ้านควร มาแล้วบ้านควร ไอ้ยาน่ารักเลย บ้านควรบ้านควร จะซ้อมนะครับไม่ได้ประกอบโขน หัวเรือแล้วก็ท้ายเรือยังดู <laughs> สั้นๆ อยู่ขำๆอยู่นะ มาฝากพี่น้องชาวบ้านควร นะครับ เอาอะไรนี่เห็นชัดเลย ซูมเห็นซิวอยู่ดิ <laughs> นั่นเลยนั่นเลย ครับครับ นั่นเลยนั่นเลย เอาเสียงวายหวังฮีตว่าตำบลอื่นว่า ตู้หลูกู้เลยพี่น้อง ก็เขาหยอกเย้ากันอย่างนี้นะครับชาวเรือ สีสันของโอ้ลำนุ่นมาแล้วสวนนเรศวรมาแล้ว ใครแป้นำพายว่าตัดผมดูไม่ค่อยเห็นชัดเลยอ่ะ ถ้ารูปช้างว่ะ แม่ปอผ่านหน้า บ้านเราตั้งโห่ใส่ทันทีนะ จุดโลทัดเสียแล้วเดียว ตกใจเลย ว่าไปตามเรื่องพี่น้อง ถ่ายก็ถ่ายภาคก็ภาค เห็นผู้ใหญ่เลยเนี่ย นะครับโค้ช นี่ ฝีไม้ลายมือชะกาชกันของทางบ้านควร นะครับ มาลงพายด้วย นี่ นะครับ ผักพวกกันทั้งนั้น ครับผม โอ้นั่นผู้ใหญ่ติงกันนะโอ้ โอ้ตอดเรือตอดปลาเลยพี่น้อง งานมาต้านหน้าวงบูรพาก็อยู่นะครับ เอาเดี๋ยวซูมผู้ใหญ่ติงหน่อย ไอ้ยอ ไอ้ยา เสียงดังกวางจัดเลยว่าอยู่หน้าตานี้เห็นกลองก็หรอ เอาเลยโชว์ทีหลัง บ้านควรน่ารักครับ เอาวะ ช่วยหน้าเล็งแลอยู่ ไอ้ยา <laughs> น่ารักครับพี่น้อง บ้านควนมาแล้วนะครับ ก็มากันนะครับ มาเพื่องานประเพณี นะครับที่ยังติดขึ้นมังคุดอยู่ต้องให้น้องบอนแซวเสียแล้วแต่ นี่ก็อีกลำหนึ่งนะครับ เริ่มจะ มากันเยอะแยะเลยอันนี้มาเรือซ้อม นะ มาแบบเรือซ้อมเห็นทั้งนั้นอ่ะ ซูมเห็นชัดๆเลย นะครับ อันนี้ก็ซ้อมเอากำลังกัน นู่นมาอีกลำนู่นนู่นนู่นเห็นไหม จะเต็มคลองแล้วอ่ะ ยังเหลือเวลาอีกประมาณ2 เดือนนะครับ <coughs> แม่ ภาค น้ำลายติดคอเลย วันนี้ เห็นชัดเลย ไข่ฮอบไข่ฮอบเห็นหมด ไข่ฮอบเห็นหมด อย่าอู้นะอย่าอู้เห็นหมดอู้เห็นหมด ว้า ลาก <laughs> ล้อยางเลยพี่น้อง โอ้นั่นเร่งเกรงว่าหล่อยางที่บ้านรุ่นอยู่ <laughs> นายท้ายนี่น้องน่ารักกันนะเห็นไหมยิ้มแป้นอยู่ พ่อน้องบอลนะ เข้มข้นอยู่เดี๋ยวให้โค้ชบอลสั่งการที่แล้วถ้าพอน้องบอลสั่งการไม่ได้เรื่อง โดนโทโค้ชบอลเนี่ยอยู่อะ แข็งแรง ใครไม่แข็งแรงเดี๋ยวอย่างติ๊กยิง <laughs> จัดบนหน้าตา <laughs> หวาไปพี่น้อง <laughs> โอ้น่ารักพี่น้อง แม่ แลก่อนนะ นั่นพายเรืออายุไม่เกี่ยวนะครับให้มีแรงอย่างเดียว <laughs> กันได้ซ้อมแล้วตา ได้พ้นเนี่ย แม่นโลเด็ก ฟัดไม่ลงบางปี แล้วอายุไม่เกี่ยว เราพูดเลยโลเด็กเชียร์เพอ <laughs> นับไปถึง หมื่นก็ดิแข็งแรงไง นับได้แค่10 <laughs> พูดว่าไปนะครับ แซวเขาไปเรื่อย กับฝีพายเรือนี่ เขาได้ดู บางทีเขาหูอื้อตอนผมพูดอยู่ริมท่าไม่ได้ยินหรอก หูอื้อมาแล้ว ซ้อมหูอื้อหมด นะมาได้ยินตอนในคลิป ก็เมื่อกี้ก็เห็นแหลมทรายขึ้นมาอยู่นะครับ แหลมทรายมาสองลำรู้สึกว่าจะเป็นแหลมทรายแน่เลย นะ เดี๋ยวคอยเฝ้าดูแหลมทรายหน่อยสิ ใครจะออกตัวไม่รอเพื่อนนะฮะ ลำนี้ใครเนี่ยใคร ดูดิดูดิ นเรศวรน่ะ รอตะครุบเขา อยู่หรือเปล่าว่ามีแหลมทรายนะ แหลมทรายก็ขึ้นมาแล้วตัวมาแล้ว นเรศวรนเรศวรเอา32ลงมาเล่นแล้ว ยาวชักยาว นะครับ เอามาซ้อมอยู่ที่หน้าท่าวัดดาแล้วนะครับ ที่หลังเทศบาลนี่ มาแล้วมาแล้ว นี่น้องผู้ใหญ่ลงแล้ว นะมัง ว่าแม่พุงเหลาแม่กลัวไม่ล่อโอเค ผู้ชมก็เริ่มมีบ้างแล้วนะครับ เป็นวันที่32ฝีพายลงกันมาหลายลำในวันนี้แหลมทรายแหลมทราย นะครับ เสือร้ายตะวันออกมาแล้ว รอยจริงเว้ย ฮะการอาชีพครูเจมส์ นั่นโค้ชการอาชีพนะครับ วันนี้มาเยี่ยมเยียนแล้ว นักเรียนยังไม่มามาแต่เยี่ยมเยียนนักเรียนยังไม่มานะ รีบๆนะยังเหลือเวลาประมาณไม่ถึง2 เดือนแล้วมั้งเนี่ย นะครับ เริ่มมีหลายลำแล้วคึกคักแล้ว นเรศวรจะกลับไปแล้วหรือเปล่า เห็นล่องมาไกลนะครับ แต่ก็เห็นแล้ว ได้ถ่ายไว้แล้วนะครับควรก็น่าจะขึ้นแล้วเพราะว่าติดในช่วงเย็นแล้วนะครับ ยังเหลือแหลมทรายเดี๋ยวผมจะดูแหลมทรายออกเรือแหลมทรายก็ลงมาถึงที่นี่แหละพอน้องบอล มาสดอย่างแรงพี่น้องกลับจากท่าน้ำนนท์ฮึกเหิม คว้าถ้วยมาด้วย นี่ ทีมนี้นะครับ ครับสวัสดีครับนี่ท่าน้ำนนท์สดๆมาเลย นะ รองแชมป์มาจากท่าน้ำนนท์นี่ คึกคัก คนเยอะ นี่มาไม่ยังไม่กี่ลำนะครับแต่แหลมทรายขนมา2 ลำวันนี้ จะเต็มหน้าท่าแล้ว ฮะ อ๋อลงแหลมทรายนะโอ้พายแหลมทรายแล้ว โอ้โหโค้ชการอาชีพนะครับโค้ชหลายปีเลย นะครับไม่รู้การอาชีพจะลงเมื่อไหร่ <coughs> ฝากถึงสถาบันการอาชีพด้วยนะครับ ผมเห็นโค้ชครูเจมมาแล้วเนี่ยเฮ้อเฮ้อ ให้ดูนายหัวก่อนนั่นนั่นมาท่านกันนั่นเลย ต้องใส่ไว้เรียบร้อยนะครับชูชีพ พอพลัดหลวมถึงพอได้ลอยมันไม่จะได้ก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับสำเด็จกับเด็กๆไม่มีชูชีพไม่ลงนะครับ ให้ดูหน้าตาหล่อๆของฝีพาย ชาวหลังสวน
ไปแหลมทรายครับ
อ๋อ <laughs> รายงานตัวแจ้งว่าเมียมาเชียร์วะ ได้เห็นทั่วๆกันนะครับ ซูมเห็นหมดเห็นถึงสิวเลย ไอ้ยาเว้ย น่ารักน่ารักน่ารัก แหลมทรายเสือร้ายตะวันออกนะครับ ถ้าทางด้านหาดยายเนี่ย สิงห์ร้ายตะวันตกนะครับ โย่โรยเว้ย โอ้ยาคู่เผือนแข้งเว้ยไอ้เว้ยกดเอ ไอ้ยา นี่คู่แหลมทรายแล้วนี่ นายา โอ้ทันทีเลย น่ารักครับก็รู้จักกันหมดนะครับ ฝีพายเรือเนี่ยเขาสนุกกันนะครับ และโดยเฉพาะถ้าลูกเด็กชนะกันแล้วก็ดีใจพี่น้อง เพราะว่าจะได้ขึ้นมาแทนเขานั้นเขาได้พักมั้ง นะครับหลังสวนเป็นอย่างนี้นะครับเขารู้จักกันหมดแต่ก็เข้มข้นทุกปีนะครับเรื่องเรือเนี่ย โอ้อย่างการพนันเมืองอ่ะ <laughs> เอากันจริงอ่ะเราซ้อมมาเหนื่อยอ่ะนะ แต่พอขึ้นบกแล้วก็ รู้จักกันทั่วทั้งหลังสวนเลยนะครับมาแล้ว เดี๋ยวได้เห็นลีลาของ เสือร้ายตะวันออกแหลมทรายเสือร้ายตะวันออก นี่ฝีพายเขลังนะครับ <laughs> เขลังนี่จำได้นะไม่ใช่เขลังนะพี่น้องนะเขลังเรียกว่า ได้เลยแล้วเบื้องซะแล้วนะครับ ขอฝากกับ ผู้ที่ ถ้ากินอะไรแล้วก็อย่าโยนเศษกระเบื้องลงคลองนะครับ นี่ฝีพายโดนเศษกระเบื้องเขาแล้ว ขอฝากด้วยนะครับ ดู แหลมทราย บรรยากาศวันนี้ สวยงามสง่าออกเรือพี่น้องเอ้ย รถไฟมาพอดีเลย รถไฟดูเรือยาวมาไงรถไฟ อ้าวสูไม่เห็นไอ้น้ำฟุ้งเลย บรรยากาศวันนี้สวยงาม มีเสียงรถไฟมาด้วยดูเรือก่อนดีกว่า นะ ทางด้าน โอ้ไปไกลนู่นเลย ทางด้าน นเรศวรน่าจะกลับไปแล้วนะครับเพราะเขาล่องมาไกล มาโชว์ได้เห็นสีสันกัน ยืนได้ยืนตายืนตึงก็ไอ้พวกนี้จ๋าเอาปลัดกล้องที <laughs> อ๋อหนังแล้วหนังแล้ว พวกนี้ออเรือโจโจเลย โอ้ <laughs> ผมชอบมาแซวนะครับโกดเอเนี่ยรู้ใจกันอยู่ ว้า แม่หนังเต็มตูดแล้ว ไล่เรื่องเว้ย เคยเป็นฤทธิ์ดวงมาไหนได้หนังเต็มตูดไหมยังพอที่ไม่เป็นฤทธิ์ดวงดอก <laughs> เทคนิคเขานะครับเทคนิค เอา90 คูนะ นั่นมัน แหละตา เอาแค่นี้ก่อนถ่ายแล้วก็ยาว เวลาตัดต่อแล้วโอ้โห เสียดายทุกช็อตเลยนะครับน่ารักนี่